พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ พี่กุ้งกดสิวพามาดูสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาว สิวแบบนี้กดออกนะคะ จะได้หาย เดี๋ยวเราทำการกดสิวให้ลูกค้าของเรากันนะคะ สิวอุดตันที่เป็นนะคะ เวลาที่เราทำการกดนะคะ ไม่สามารถกดออกได้ทุกเม็ดนะคะ ในการกด แต่เราก็จะพยายามนะคะ กดออกให้ได้มากเม็ดที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็เท่าที่ลูกค้าทนไหวนะคะ นี่คือเทคนิคการกดสิวของพี่กุ้งกดสิวค่ะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ ถ้าทนไม่ได้บอกนะคะ ถ้าสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาวนะคะ เม็ดสิวออกมาเขาจะเป็นเม็ดใสๆนะคะ น้ำๆนะคะ เขาเป็นสิวหัวใหม่ แต่ถ้าเป็นสิวหัวเปิดออกมาหัวเขาจะดำๆแข็งๆนะคะ สิวหัวเปิดคือสิวเก่า สิวหัวปิดคือสิวใหม่ที่เป็นน้ำใสๆที่เพิ่งขึ้นใหม่เป็นฟ่อนขาวๆนะคะ เวลากดเนื้อจะแตกเป็นน้ำๆ เขาเรียกว่าสิวหัวปิด เนี่ยนะ เนื้อจะใสๆ เนื้อยังผิว เนื้อผิวยังไม่ดำ แต่ถ้าสิวหัวเปิดก็คือสิวหัวดำ จะเป็นก้อนนะคะ ออกสีน้ำตาลที่ฝังอยู่ในผิว อืม เมื่อกี้ออกไม่หมดพี่กุ้งกดซ้ำนะคะ ค่ะ มันจะเป็นฟ่อนเล็กๆนะคะ เรียกว่าสิวหัวปิดค่ะ สิวแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่กดหายไหมนะคะ ก็ไม่หายเช่นกันนะคะ ถ้าหากเราปล่อยเขาไว้นะคะ ถ้าหนูปล่อยไว้สักพักนะคะ ถ้าเขาเกิดการระคายเคือง หรือว่าเราทาครีมบำรุงเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เกิดการระคายเคืองเขาก็จะกลายเป็นสิวอักเสบนะคะ ได้ในภายภาคหน้านะคะ ฉะนั้นพี่กุ้งกดสิวแนะนำนะคะ สิวอุดตันกดออกจะได้หาย หนูเม้มปากนิดนึงค่ะลูก เดี๋ยวเอามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่อ่อนแล้วก็เจ็บที่สุด แต่ถ้าก็ต้องกดเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าอยู่จุดไหนนะคะ ถ้าเอ่ย ถ้าเขาขึ้นแล้วกดออกนะคะ จะได้หาย ไม่เก่งนะลูกหายใจลึกๆอ่า นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะพี่วิ อืม เราจะเปลี่ยนมุมนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามผิวแล้วก็ สิวลูกค้าที่ทนได้นะคะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ และที่สำคัญการกดหนึ่งครั้งนะคะ ของเราเรากดให้ทั้งหน้าค่ะลูกเราไม่ได้กดเฉพาะกระจุกกระจิกนะคะ กดให้ทั้งหน้านะคะ ละเอียดทั่วหน้าแล้วแต่นะคะว่าได้มากได้น้อยอยู่ที่ลูกค้าเป็นมานะคะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากการกดสิวของเรานะคะพี่กุ้งไม่ลืมเลยนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ผิวแบบนี้พี่กุ้งแนะนำละลายหัวสิวนะลูกนะ ละลายหัวสิวจะช่วยฆ่าเชื้อสิวทำให้หัวสิวหลวมและกดออกได้ง่าย มาร์กลดแดงของผิวนะคะ ด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว มาร์กลดระบมของผิวนะคะ ลดการบวมการแดงของผิวนะคะ หลังจากการกดสิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่กุ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป